เฮ้ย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 
เย้เย้เย้ โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
แล้วคนที่เล่นไม่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรแม่งได้การ์ดดีเชียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ออยไพ่หายไปไหน
การการการมึงหายไปแล้วการมึงหายไปแล้วไหนอยู่ไหน
ออฟฟิศติดกล้องวันนี้เราจะมาแข่งกันเปิดซองการ์ดโปเกมอนเราจะมาหาการ์ดที่สวย
เอ๊ะ
rare แล้วก็แพงที่สุดกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าใครจะเปิดซองไหนได้การ์ดอะไรบ้าง โดยวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดการ์ดซองแพ็ค อี วี เทศกาล Crystal อี เอ็กซ์ กันนะครับ ซึ่งภายในกล่องนี้นะครับก็จะมีการ์ดที่แพงที่สุดเป็นมูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นั่นก็คือการ์ดแบ็กกี้นะครับ ใครที่เปิดการ์ดได้ราคาแพงที่สุดในวันนี้นะครับก็จะชนะไปเลย
ไม่ไม่แล้วทุกคนเป็นใครกันบ้างเนี่ย
เออแนะนำตัวก่อนไอ้ไอ้นี่หน้าหน้ากล้องเลย นี่อันนี้คือด้านหน้าอ่ะหันหลังหันหลังหันหลังมาให้กล้องสองอ่ะอันนี้คือด้านหลังอ่ะนี่เป็นใครเอ้ยเดี๋ยวไว้สุดท้ายแล้วกันอันนี้เป็นใครนี่เป็นใคร
เออทานเซลทานเซล
ดักแด้ดักแด้ ส่วนนี้อะไร
กูเป็นตัวอะไรวะโอ้ย
ทาเคชิ ทาเคชิ
ทาเคชิเออถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่างพวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
บ้านั่นมันหมอตังเลยสัส
หมอตังมาไง
ไอ้กูพูดไม่ได้กู
ไม่มึงต้องส่วนฉันก็เนี้ยบไง
เออ
เออใช่มันมึงยังพูดไม่จบไง
อ๋อ
เออ
ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่าง
พูดจบ
ส่วนฉันก็เนียสไง
พวกเราก็พร้อมจะแถลงไข
ส่วนฉันก็เนียสไง
ไวท์ฮอลล์
ส่วนฉันก็เนียสไง
พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
ส่วนฉันก็เนียสไง
สวัสดีครับ
โอเคไปกันต่อเลย
อ๋อรอเลย อยากรอเลยแบบเป็นคนปกติเลยดูเท่เลย
เออเฮียต้องต้องทำเสียงแบบกูจะเท่คนเดียว
เอา ไม่ก็ปกติอ่ะเป็นซาโตชิเป็นซาโตชิครับผมมา
โดยกติกาของวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับมอส
การ์ดทั้งหมดที่เรามีตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมด ยี่สิบ ซองนะครับและผมก็จะแจกให้ทุกคนคนละหนึ่งซองก่อนโดยเราจะมีมินิเกมนะครับเป็นตัวตัดสินนะครับว่าใครจะได้รับซองเพิ่มไปเพื่อเพิ่มโอกาสในการเปิดหาการ์ดที่ rare และแพงได้มากกว่าคนอื่นในเกมแรกเราจะนำการ์ดสิบใบภายในซองที่ทุกคนมีนะฮะมารวมกันว่าใครจะมีค่า เอช พี ได้เยอะที่สุดนะฮะและใครที่เยอะที่สุดก็จะชนะไปในเกมนี้ที่หนึ่งนะครับจะได้สองซองที่สองและที่สามจะได้คนละหนึ่งซองและที่เหลือไม่ได้อะไรเลย
ของกูแปดร้อยแปดสิบ
เฮ้ย
เฮีย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอะแขนเหล็กเฮียแขนเหล็ก
อี เอ็กซ์ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้โหแขนเหล็กอนาคตด้วย
เหี้ย อ่าอีเอ็กซ์คือดีนะครับผม
ใบนี้ดีสุดใบนี้ดีสุด
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูว่าเนี้ยเจ๋ง ขอความร่วมมือนะ
สภาปะเนี่ย
เฮียมีตัว อี เอ็กซ์ มึงมีเปล่าวิภู
มี
ไม่มีอ่ะ
ของพี่แคนทั้งหมด
นี่
แปดร้อยแปดสิบ เอช พี ครับผม
เฮ้ยถอยไปดิแมวไอ้เหี้ย เกะกะว่ะนี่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 ใบแรกของกู
อืมหกสิบตัวอะไรอ่ะ
เฮียโมนโมนแมน
โอ้ โอ
ฮิโต้ฮิโต
อุ้ยการนี้สีสวยนะ
ใบนี้เหมือนได้ได้ใช้นะ
นี่พอเพชรพอเพชรนี
นี่
เฮีย่
กาจิกุมะ
กาจูมะ
นี่ไง
กาจูวะเฮ้ย
เครื่องยนต์กระหึ่ม
เฮ้ย
เครื่องยนต์กระหึ่มปะล่ะ
ไอชื่อท่าแม่งเท่ว่ะ
นี่นี่นี่
เชี่ย
เฮ้ย
เจ็ดเอ็ด
เฮ้ยโดนละเผา
แพงป่ะแพงป่ะ
ไม่รู้แต่ว่าเลือดแม่งสูงมากเลยผมว่าผมว่าเป็นตัวเล่นนะ
เอาเรื่อง
ผมว่ามีราคาอยู่นะตัวเนี้ย ผมว่ามีราคาอยู่นะมีราคามีราคาอยู่นะตัวเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้วรวมกันได้เก้าร้อยเก้าสิบ
เออแม่งได้
เก้าร้อยเก้าสิบเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบ
ตอนนี้อันดับหนึ่งคือพี่เปอร์นะครับเก้าร้อยเก้าสิบ เอช พี รองลงมาจะเป็นพี่แคนนะครับแปดร้อยแปดสิบ
ตอนนี้แคนได้อันดับสองนะ
ใช่ตอนนี้พี่แคนอยู่อันดับสองนะครับ
อ่าอันดับสองจากกี่คนสองคน
จากสองคน อ่ะต่อไปผมต่อไปผมนี่โอกาปอง อี เอ็กซ์
โอกาปอง อี เอ็กซ์
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ใครอ่ะ
โอกาปองหน้ากากบ่อน้ำ
อีนี่
เยี่ย ชื่อไม่เท่เลยว่ะ
คุกนี่คุกกี้รันนี่
ไม่รู้แต่
เฮียนี่ยังดูดีกว่าอีกเนี่ยโอ
โอ้
ย้
ของผมรวมทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบ
โอ้ยังอ่อนอ่ะ
โอ้
ยังอ่อนอ่ะไหนไหนไหนเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกว่า
โอ้บุย บุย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 
ของออยดี
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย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 
เย็ดเท่เย็ดเท่ เฮีย
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย เย็บเลย
เฮ้ยทันเดอร์ ทันเดอร์ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อันนี้คืออีวุยร่างไฟฟ้านะครับธาตุไฟฟ้านะครับทันเดอร์นะครับแล้วคนที่เล่นไม่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรแม่งได้การ์ดดีเชียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คะแนนเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่
ดีดี
เก้าร้อยห้าสิบ
เฮ้ยกูที่หนึ่งเว้ย
ไอ้ออยพ่อหายไปไหน
การการการมึงหายไปแล้วการมึงหายไปแล้วไหนอยู่ไหน ไปมึงอยู่ไหน
ทีละใบทีละใบ
เหี้ย
เฮียถึงกับถึงกับต้องถอดถุงมือเลยนุ้ย
เฮีย
ของกูไม่ดีเท่ามันแต่พอได้อยู่พอไปวัดไปวาได้นี่โชคดีที่ได้ธาตุเหล็กมาธาตุเหล็กส่วนใหญ่
เฮ้ย
นี่อะไรวะเนี่ย
จะค่อนข้างเลือดเยอะนะ
ไอ้นี่ตัว พี เอส ไฟว์ เนี่ย
เออ
พี เอส ไฟ
แล้วก็นี่พัดลมฮาตาลิ
ไอ้เอสเค
เฮ้ย
แต่ว่าไม่ไม่ full art
booster ไม่ full art นะครับเช็คราคา
ไม่ full art
แป๊บนึง
อันนี้น่า
ให้ก่อน
นะแป๊บนึงนะ
จะหลักหลักร้อย
แป๊บนึงนะ
ร้อยหนึ่ง
อ่าโอเค
อ่าอีวุยร่างนี้เป็นอีวุยที่คนชอบน้อยสุดแล้วกันเพราะว่าเป็นร่างที่มัน stat หรือในเกมหรืออะไรอย่างอ่ะมันกากสุด
คะแนนอะ
คะแนนทั้งหมดเก้าร้อยหกสิบ
เฮ้ยเก้าร้อยหกสิบเว้ย
วิภูมาไหนวิภูนี่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ่า เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูพูดอย่างเงี้ยตอนที่กูเปิดอะ
แอคอะไรอ่ะแอคอะไร แอคอะไรอ่ะ
ก็ดูแต่ละตัวกูนี่ดูอีกใบกู
ไหน เอ้ย
อียกาเซีย
กา เสียเอ็กว่ะ
ไหนลองดมดิกลิ่นการ์ดใหม่หอมไหม
การ์ดเน่า การ์ดบูด
ของกูคะแนนรวมแล้วพันเก้าสิบ
จริงปะ
ไม่จริงฮะ แปดร้อยเก้าสิบ
โอ้โหยังกากเลยดิมึง
แม่งเอ้ยคนอื่นแม่งมีมีไอ้เทรนเนอร์แค่สองอันเฮ้ยอย่ามาจับดิ
แปดตัวเออ
เฮียกูก็ไม่อยากจับหรอกเปื้อนเปื้อนตูดขนาดนั้น
เออเฮียจะขายได้วะ
เอางี้ขายไปก่อนแล้วให้เขามาดูคลิปนี้
เอ้ยเออต้องต้องขายก่อนคลิปนี้ออก
อ่าแล้วก็ให้เขามาดูคลิปนี้
เออ
แม่เดี๋ยวเขาไปซื้อ
สองใบเลยนะสองใบผ่านตูดลงมาแล้ว
เออ ชิบหายแล้ว
คนที่ได้ที่หนึ่งคือพี่เปอร์เก้าร้อยเก้าสิ
เอ้
บ
แต่ดูทรงคือแพ็คนี้ไม่น่ามีอะไรออกมาแล้วนะ
ย
ไม่แน่นะ
ไม่แน่
ไม่แน่นะนี่เราเราเปิดยังไม่ครบสิบซองเราได้ตั้ง
ไม่แน่
สองพัน กว่าบาทแล้วนะ
อ่า
เออนี่เราอาจจะได้อีกสี่สิบบาทนะ
ใช่
เฮ้ยขอเลือกก่อนได้ป่ะที่หนึ่งอ่ะ
อ่าอ่าได้
ขอเลือกก่อนได้ป่ะนี่นี่นะครับเอามา
อ่า
ใบแรกโอ้ยเฮ้ยลำบากจังวะ
มันต้องไปเซ็นเซอร์ป่ะวะ
นี่
กระเจียว
เพื่อ
ได้หมดเลย
อ่า
มัทฉะ จือหวี
เกลือล้วนๆนะ
อ่า
โอ้เกลือล้วนว่ะโอ้โห
โอ้โห
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้บันบันกิลัส
ไอ้นี่มันไอ้หนามเหล็ก
บันกิลัสฟิวเจอร์บันกิลัส
อ่า เออฟับนี่เป็นไง
เฮ้ยกราเซียว่า
เฮียเป่าแต่หน่อยไหม
แปรเต่าอ่ะ
เอ้ยโอ้ยซองที่สองนะครับ
เอ้ย โอ้ยเกลือ
โอ้ยโอ้โห
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะไม่ไม่โอ้เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
อันนี้ติดแบบว่าโบราณ ancient นะครับ
เชี่ยจันคำลน
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ
item ไหมเฮ้ย
เฮ้ยเออฟ้าขนองข้าง
มอนมึงตกใจอะไรวะ
เฮ้ยน่ารักตัวนี้
ไลโค ไอ้นี่ไงไอ้เคอร์บี้อ่ะ อันนี้งูน้ำ
ไม่น่ามีอะไรนะเฮ้ยเฮียรถสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดเตะสเก็ต
เออ
อันไหนดีสุดเนี่ยเฮีย
น่าจะอันนี้
นี่ผมว่าผมว่านี่ไลโค
ใบแรกนี
โอ้
่
ย
นี่ครับนี
เอ่้ย
อืมอืม
ไอ้เฮียหมาจิ้งจอกไอ้สัตว์
อีวีนะร่างแรกอีวีร่างแรกถ้าไม่ถ้าไม่มีใบนี้คือทุกตัวที่ผ่านมาแปลงร่างไม่ได้
ใช่ ตอนนี้เป็นเบสที่ดีนะครับ
เฮียหมาจิ้งจอกไอ้สัตว์
เออถือว่าดีนะได้อีวุย
โอ้ดวง
อีวีร่างนี้เป็นอีวีที่คนชอบน้อยสุดแล้วกัน
คนชอบน้อยสุดแล้วกัน
ไอ้เฮียหมาจิ้งจอกไอ้สัตว์
ดวงกับไฟดวงกับ booster
เออดวงมากับไฟ
เฮียหมาจิ้งจอกนี่หว่า
ดวงกับ booster นะ
อืม
อะไรอ่ะ
อันนี้กินเหล้าเก่งนะเนี่ย
อันนี้คอเหล็ก
คอเหล็กนะ
โอ้จืดมาเทีย
อืม
เฮ้ยอันนี้ก็กินเหล้าเก่งนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมนี้อุ้ยอันนี้อันนี้มีแต้มด้วยเว้ย
เฮีย
ขนมปัง
คือมึง
อุ้ย
เฮ้ยอะไรใหม่
ตัวเหี้ยอะไร
ไอ้
เลย
เนี่ย
นี่บัตเตอร์ฟรี
ใบธรรมดา
อาจจะสิบบาท
อืม
เฮ้ย
อืมเกลือละ
ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยเฮียผ้าพันคอ
เฮ้ยโอ้โหภาษาอะไรนี้วะภาพเป็นคอเฮ้ย
เฮียดราก้อนบอล เฮียดราก้อนบอล
เอเนจีนะฮะเอเนจี
เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงโชว์ใส่กล้องกันดิ
นี่
อ้าวก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
เฮียแล้วมันเป็นอะไรวะ
อืม
เฮ้ย
ทำไมพวกไม่มี
เฮ้ย
react เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
พอได้อยู่
อะไร
เฮีย
เวลาว่า
อะไร
เฮ้ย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 เย็ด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 
เย็ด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 เก
เย้
ขายสองพันพอ
ไม่น่าถึงนะ
ถึงสองร้อยถึงว่ะ
ที่เหลือไม่น่ามีอะไรฮะ
โอ้เกลือ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เกลือเกลืออ้าวเกลือเรียบร้อย
โอ้ย
โอ้หมด
ก็
สามใบเลย
หมดหมดหมด
นะครับดีสุดก็จะเป็น อาร์ อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมเป็นคลื่นกระน้ำกระเพื่อมนะครับ
อ่ะไปไปเกมที่สอง
เกมที่สองในเกมที่สองนะครับเราจะสุ่มหยิบการ์ดหนึ่งใบในสิบใบแรกนะครับเพื่อหาการ์ดที่มีค่า เอช พี น้อยที่สุดนะครับ
เดี๋ยววิธีการเล่นนะครับเราจะเอาการ์ดจากซองที่หนึ่งนะครับมาสับขึ้นมือไปเลยสิบใบแล้วหยิบมาชนกันว่าอย่างนี้ เอช พี ผมเจ็ดสิบของมอส
ร้อยสิบ
อ่าผมชนะเพราะว่า เอช พี ผมน้อยกว่า
โดยการ์ดเทรนเนอร์นะครับจะมีค่า เอช พี เท่ากับศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่าใครหยิบการ์ดเทรนเนอร์ขึ้นมาได้เนี่ยก็เท่ากับว่าชนะไปเลย
ที่หนึ่งนะครับจะได้สี่ซองนะครับที่สองกับที่สามจะได้คนละสองซองนะครับ
และที่สี่ที่ห้าจะได้คนละหนึ่งซองส่วนคนสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
ไป
ไปเริ่ม yes sir
เอาแล้วจะไง
เอาน้อยออกใคร ออกเจอกันเลย
แน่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 
โกงตัวใหญ่แล้ว
พอแล้วไอ้เหี้ย
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ หนึ่งสองสามไป
เฮีย
เฮียแป๊บนึงกลับด้าน เฮ้ยเราได้ผู้ชนะแล้วว่ะ
และผู้ชนะได้แก่
พี่แคนครับผมนี่การ์ดเทรนเนอร์
รับไปเลยสี่ซองเอา
ยังยังยัง
ยังยังยังโดยผู้ชนะนะครับตอนนี้ก็คือแคนจะไป
ยัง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 
เข้ารอบเข้ารอบ
รอสายบนนะ
อ่าอ๋ออ๋อเขารอบเขารอบ
เข้ารอบเข้ารอบ
ไอพวก pokemon card เจอเทรนเนอร์
มาคู่สองครับ หนึ่งสอง สาม
เฮียผมได้ผู้ชนะแล้ว ผมได้ผู้ชนะแล้วนั่นก็คือพี่ทาม
เฮ้ยเฮีย กลัวสักตัวตัวหนาอะไรสัตว์
อุอี
โอ้ยเราเทรนเนอร์ด้วยกันแล้วนะอ่า
อาอูอีอาอู
เอ
อูอีอูอีอีอา อีอา เอาหันหลังหันหลังเอาเอาหน้าที่กองทางนี้
เย้
อะไรวะเนี่ย
นี่ปีกไหล่ละใหญ่จังอะ
ปีกไหลปีก
ปีกใหญ่ใหญ่จัง
สามสองหนึ่งไป
โอ้ย
โอ้ยได้ผู้ชนะแล้วนะครับผม
กูว่ากูมันมันแผลบเลยว่ะ
และผู้ชนะนั่นก็คือ
อ๋อชนะ
พี่เปิ้
ฮะ
ล
โมจิคุงอ่ะโมจิอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่
ได้ยังไงวะ
ชนะเลยอ่ะ
ได้ยังไงวะ
นี่
โฉมหน้าผู้แพ้
เม็ดเลือดเม็ดเลือดแดงอะ
โมจิอินทูอ่ะ
มา
วัดวัดที่สี่อ่ะ
มึงต้องการคุยอะไรวะ
กูจะไม่ที่โหล
บ้าไปแล้ว
อ่ะมาหนึ่งสองสาม เฮ้ยเอาละตอนนี้เราได้อันดับชัดเจนแล้วนะครับโดยเดี๋ยวเราจะ
เอาที่โหลก่อน
เอาคนกลางก่อน
ไม่ต้องเอาที่หนึ่ง
คนกลางก่อนคนกลางก็คือมอสนะครับมอสมอสไม่โหลแล้วแน่นอนมอสคือคนที่ห้าอันดับ
อย่าเอ้ย
เอาละเอาละ
ไม่ช่วยกูเนี่ย
คนที่ได้อันดับสี่ก็คือ โอ้ย
ไว้เลย
ไอโลไอโล ไอที่โล ไอที่โลไอที่โล การ์ดก็ไม่ได้ การ์ดก็ไม่ได้ควักทุย ควักทุย
ไอโลไอโลไอโล
สนุกอ่ะ
เฮียทำไมวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่จริง
เอาไปต่อไปหาหนึ่ง สอง สามดีกว่า
ขอความร่วมมือแล้วกัน สแกนทำแบบสอบถามให้หน่อย
มึงได้กี่บาทในสปอนเซอร์วะเนี่ย
โอเคครับและนี่คือรอบชิงชนะเลิศ
พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ให้โชคชะตามันตัดสิน
สาม สอง หนึ่งโชว์ครับ ของของพี่ของพี่แคนกลับด้านของพี่แคนกลับด้าน
กูโหลชัวร์
เดี๋ยวนะของกูมันฟอยล์ป่ะ
เออกูจับแล้วแม่งมันๆนะ
เออของกูธรรมดาน่าจะ
เอาเอาคนที่สาม
สุดก็คือ แทน
โอ้ยร้อยสี่สิบเยอะสุด
เฮีย
อ่าและคนที่ได้ที่หนึ่ง
คือ
คือ
คือ คือ
สักทีเฮีย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เฮียเมื่อยแล้วนะ
คือ
เฮ้ยอีเพิร์ชนะว่ะ
อีเพิร์
เพื่อน โอ้ ขออีกสองได้ไหมวะ
ขอสองซอง และที่หนึ่งของเราครับผมได้ไปเลยสี่ซอง
เฮีย
ผู้ชนะของเราที่หนึ่งได้ไปสี่ซอง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยคนเลย
เปิดเลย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 อยากรู้อยากรู้
มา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 
เปิดไปเลยเปิดไปเลย
เอาทีละซองไหมเอาทีละซองไหมเดี๋ยวมันรวมกัน
ได้ได้ได้
มันเยอะจัดไง
สองแรกนะครับ
โอเคไป อะไรไม่รู้ เอ้ยหิมะกระท่อม
เกลืออยู่เอ้ย เอ้ย
เหี้ยสาม
เฮ้ยปลาบูทองเว้ย
ปลาบู
อันนี้มันฟอยล์แล้วดิ อี เอ็กซ์ แล้วปะ
ปลาบู
เฮ้ย
รีเฟียรีเฟียรีเฟีย
รีเฟียรีเฟีย
ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือ
ลิงกังว่ะเนอแล้วเกลือละเกลือละ
เอาท้องต่อไปท้องต่อไป
ซองต่อไปครับซองต่อไป มูลค่าเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
น่าจะหลักร้อยนะ
ซ้ำซ้ำ
น่าจะหลักร้อยน่าจะหลักร้อย
อีบุยอีบุย
เฮ้ยเฮียอย่างไว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้แมลงมอสเหล็กอะไรเนี่ย
แมลงมอสเหล็ก
นี่อะไรวะ
เฮ้ยใบเดียวกันเลย
ใบเดียวกันเลย
ต่อไป อี เอ็กซ์ นะต่อไป อี เอ็กซ์ นะ
อ่ะ อี เอ็กซ์ ใช่ไหม
ไม่รู้จักไม่รู้จักว่ะ
ตัวอะไรวะ
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
โอ้ยเฮียแอคหล่ออีกแล้วเฮียแอคหล่อเม็ดเลือด
เยอะเนาะพี่คุยอยากช่วยเปิด
เฮ้ยเพื่อนเราล็อกเก็ตยังเพื่อน โอ้ลืมล็อกเก็ตด้วยเหรอ
สองที่สามครับอุ้ยไปต่ออืม
จักแลนจักแลนเลย
ปลาม่อนปลาม่อนอะไรปลาหมอ
จักแลนคืออะไร
มึงอ่านมาดิ
จักแล่นไม่มีไม่มีเกลือ
เออ
อี เอ็กซ์ E โอ้โหดิวโดทองคำละไม่ทองคำละที่นี่
ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือน่าจะไม่มีแล้ว
อ่า
ควายธนู
ควายควายธนูตัวหนึ่ง
ซองสุดท้าย
อืม
ปลาบุ๋ยอะ
ปลาบู่อีกแล้ว
เฮีย
ใบนี้ไปแล้วเอ้ยไม่รู้เบื่อเอ้ยโซโซ
ห้าสิบบาทอยู่ซองเนี้ย
เฮ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
มีอะไรแล้ว
ได้อยู่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยอีวุยว่ะ
มึงชูขึ้นกล้องเลยนะมึงชูขึ้นกล้องเลยนะมึงชูขึ้นกล้องเลยนะ
เปิดใบแรกนะครับ
เฮ้ย
โอ้โหปัดลงมาโอ้โหนี่เขาไม่เรียงด้วยไม่เรียงด้วย
อันนี้อันนี้ อี เอ็กซ์
จริงเปล่า
เฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรน่ะ
สลามมึงชูขึ้นกล้องด้วยดิ
E X E X E X
ไอสัตว์เอ้ย
ส้นตีนดิ
E X E X E X
แป๊บนึงแป๊บนึง
E X E X E X E X
อะไรวัดวัดแรงวัดแรงลม
ที่มันทำไปเพื่ออะไรวะ
ทำไปเพื่ออะไรเลือกมาแล้วใช่ไหม
เดินมาแล้วเฮียเร็ว
อ่าเปิดไปเลยไปเลย
ไป
เอาถึง อี เอ็กซ์ เลย
เอ้ย
ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ใบต่อไป อี เอ็กซ์ ป่ะ
อี เอ็กซ์ ยัง
ไม่
อี เอ็กซ์ แล้ว
booster มาแล้ว
อะไรอะไรมันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือ ยู อีกใบหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ย
อะไรไม่รู้
ตัวน้ำตัว
ตัวตัวตัวเดียวกับพี่พี่บูไง
พี่บูเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคนละตัวอ๋ออ๋อคนละตัวนั่นกาเซียนี้ชาวเวิร์ส
มีแผ่นซีดีด้วยอ่าหมดแล้ว
หมดแล้วแผ่นแผ่นเขียวแผ่นเขียวไรไม่ดีต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ไปฮะใบแรก
เฮ้ยน่ารักว่ะ
ปลาไหลอีกแล้วอสุจิไอ้เหี้ยไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยเทพเทพเทพ
อุ้ยอุ้ย
ต่อไปต่อไป อี เอ็กซ์
เฮ้ย
full art full art full art
full art full art
ไหนดูชื่อหน่อยดูชื่อหน่อย ขนทราย
ฮะ
ขนทราย
เหี้ยนักมวยปะ
เอาเอาไว้ต่อไปเอาไม่น่ามีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเป็น common หมดแล้ว
อ่าไม่มีอะไรแล้วไอ้เหี้ยผู้หญิง
แต่ไม่แน่เทรนเนอร์จะได้เทรนเนอร์ full art
นี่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 ไปไป
อุ้ยนี่มิโดริยะปัง
อ่า
เฮีย
ชาเขียวออกเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย
อ๋อเหมือนเดิมอุ้ย
อ๋อออกมาแล้วนี่กลับด้าน
ปึ้งเฮ้ยหนามเหล็กหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ยมอสแม่งโหด
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
อีสอิน
หมีหมีหมี
หนึ่งสองสาม
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยขายได้ชัวร์
เฮ้ย full art
ใครได้เยอะเหรอใครได้เยอะเหรอกี่บาทกี่บาท
หนึ่งสองสาม
อันเนี้ย
กูว่าอันเนี้ยแพง
อันเนี้ย
เฮ้ยของ
ออติก้า
อันต่อไปของไอ้มอสแพงชัวร์ full art
ปึ้ง
อ๋อเงียบ
แม่งโปฮาวอ่ะ
ปัง
หมดแล้วไม่เหลือแล้วนะ
โปฮาวอ่ะ
เฮ้ย
สรุปรวมกันดีกว่าว่าใครได้มูลค่าเยอะที่สุดเพียงคนเดียว
น่าจะออยนะ
อ่ะกูเหรอกูกูน่าจะได้แบบเออหลายเป็นหมื่นอะเป็นหมื่นอะ
เป็นหมื่นเลยอะ
โดยผู้ชนะของคลิปนี้ทั้งหมดก็คือออย
ของพี่ออยเพราะว่าได้อ่าเป็น Thunder Full Art นะครับผมเป็นการ์ด rare ที่ไม่ rare มากจริง ๆ อยากได้แบ็กกี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้นั่นคือ
Thunder
Thunder นี่เลย
เปิดไปเปิดมา
เท่ากับว่านี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือเปล่า ที่พี่ออยชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเลี้ยงหมูกระทะเย้
เดี๋ยววันนี้ไปเลี้ยงเราเดี๋ยววันนี้
เออ
เย้เหล้าฟรี
อ้าวแล้วถ้าใครชอบรายการออฟฟิศติดกล้องนะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราได้นะครับ สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ มี ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อเดือน แล้วก็จะได้แบบอีโมจิอีโมจิ
อีโมจิ
อีโมจิเป็นบ้านไม้บ้านเงินบ้านทองบ้านกาแล็กซี่นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก donate เพื่อให้เราซื้อการ์ดอย่างอื่น หรือเปิดอะไรก็ตามนะฮะ ก็สามารถ donate Super Thanks มาได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็เข้าได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี merchandise มากมายเหล่านี้ใกล้ออกละใกล้หมดละตอนเนี้ยยังมีอยู่
ใครอยากได้ไปไหนฮะจิ้มมา
เออจิ้มมาได้นะ แต่ตอนที่มึงดูคลิปเนี่ยกูไม่รู้ว่าการ์ดยังอยู่หรือเปล่านะ
สอบถามได้สอบถามได้เผื่อว่าตอน on air ไปแล้วยังขายไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป clean จากหนีบตูดให้